สวัสดีครับ ข่าวริมคลองว่าด้วย ต้นข้าวสุปรียา การวิเคราะห์สถานะและผลกระทบในวงการเพลงลูกทุ่ง ต้นข้าวสุปรียาได้สร้างปรากฏการณ์และผลกระทบที่สำคัญในวงการเพลงลูกทุ่งไทย โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนหลักสองประการคือ ความสามารถในการชุบชีวิตบทเพลงลูกทุ่งระดับตำนานที่ถูกลืมเลือน และการสร้างฐานความสำเร็จที่พิสูจน์ได้ ผ่านผลงานเพลงที่มียอดเข้าชมเกินล้านวิวอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้บ่งชี้ว่าเธอไม่ใช่ศิลปินที่ประสบความสำเร็จเพียงชั่วคราว แต่เป็นผู้ที่มีรากฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง และมีผลงานที่เป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริง ในฐานะนักปลุกตำนานเพลง ต้นข้าวได้นำบทเพลงคลาสสิกของศิลปินระดับครู เช่น เพลงส่งแฟนขึ้นรถของพุ่มพวงดวงจันทร์ กลับมาทำให้เป็นที่รู้จักอีกครั้งในกลุ่มผู้ฟังรุ่นใหม่ และทำให้แฟนเพลงรุ่นเก่าได้หวนรำลึกถึง ขณะเดียวกัน ความสำเร็จของเธอบนเวทีดวลเพลงชิงทุน ได้รับการยืนยันด้วยรายชื่อเพลงที่มียอดเข้าชมเกิน หนึ่ง ล้านวิวจำนวนมาก ซึ่งตอกย้ำว่าความนิยมของเธอตั้งอยู่บนผลงานที่จับต้องได้ ไม่ใช่เพียงกระแสจากรายการโทรทัศน์ ในปัจจุบันต้นข้าวกำลังจะเปิดตัวผลงานเพลงใหม่ สอง เพลง ได้แก่ จากใจต้นข้าว เพลงช้า และชอบเพลงลูกทุ่ง เพลงเร็ว ซึ่งสะท้อนถึงตัวตนและความรักในดนตรีลูกทุ่งอย่างแท้จริง การตัดสินใจเลื่อนการปล่อยมิวสิกวิดีโอออกไปเพื่อปรับปรุงคุณภาพให้ดีที่สุด ภายใต้การดูแลของหยาหนี แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นคุณภาพ และความยั่งยืนมากกว่าการแข่งขันด้านเวลา โดยสรุป ต้นข้าวสุปรียาคือศิลปินที่ผสมผสานการอนุรักษ์มรดกเพลงลูกทุ่ง เข้ากับความสามารถในการสร้างผลงานที่ครองใจผู้ฟังในยุคปัจจุบัน และกำลังก้าวสู่การเป็นศิลปินคนสำคัญของวงการอย่างมั่นคง การวิเคราะห์เชิงลึก นักปลุกตำนานเพลง การชุบชีวิตบทเพลงที่ถูกลืมเลือน ต้นข้าวสุปรียาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในบทบาทของการเป็นผู้ปลุกชีพเพลงลูกทุ่งระดับตำนาน ที่กำลังจะเลือนหายไปตามกาลเวลา เธอทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างบทเพลงคลาสสิกกับผู้ฟังยุคใหม่ทำให้เพลงเก่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในกลุ่มผู้ฟังรุ่นใหม่ และทำให้แฟนเพลงรุ่นเก่าได้หวนรำลึกถึง ขณะเดียวกัน ความสำเร็จของเธอบนเวทีดวลเพลงชิงทุน ได้รับการยืนยันด้วยรายชื่อเพลงที่มียอดเข้าชมเกิน หนึ่ง ล้านวิวจำนวนมาก ซึ่งตอกย้ำว่าความนิยมของเธอตั้งอยู่บนผลงานที่จับต้องได้ ไม่ใช่เพียงกระแสจากรายการโทรทัศน์ จุดเด่นของต้นข้าวคือความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์และเข้าถึงแก่นแท้ของบทเพลงได้อย่างลึกซึ้ง การร้องของเธอมาจาก inner ข้างใน และสามารถเข้าถึงจิตวิญญาณของเพลงได้อย่างลึกซึ้งทำให้ผู้ฟังรู้สึกคล้อยตามและมีความสุขไปกับบทเพลงได้อย่างราบรื่น เทียบได้กับการถ่ายทอดของศิลปินต้นฉบับ อิทธิพลในวงกว้าง การที่ต้นข้าวนำเพลงเก่ากลับมาร้อง ได้สร้างกระแสให้เพลงนั้นๆ กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง แฟนคลับของเธอนำคลิปการแสดงไปเผยแพร่ในแพลตฟอร์มต่างๆ ทำให้เกิดการรับรู้ในวงกว้าง และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินคนอื่นๆ หันมาสนใจและนำเพลงเหล่านี้ไปร้องต่อ เธอจึงถูกเปรียบเปรยว่าเป็นไกด์เพลงหรือไม้แขวนเสื้อที่ดี ที่ทำให้บทเพลงหรือเสื้อผ้า ดูน่าสนใจและเป็นที่ต้องการ รากฐานความสำเร็จที่พิสูจน์ได้ บทเพลงล้านวิวจากเวทีดวลเพลงชิงทุน ความสำเร็จของต้นข้าวไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระแสความนิยมเพียงชั่ววูบ แต่มีหลักฐานเชิงปริมาณที่ชัดเจนจากยอดเข้าชมผลงานของเธอบนแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเวทีดวลเพลงชิงทุน ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเธอมีของจริง และมีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง การยืนยันจากรายการ เพจทางการของรายการดวลเพลงชิงทุน ได้รวบรวมรายชื่อเพลงจากเวทีที่มียอดเข้าชมทะลุ หนึ่ง ล้านวิว ซึ่งชื่อของต้นข้าวสุปรียาปรากฏอยู่หลายครั้ง ครอบคลุมทั้งเพลงเดี่ยว เพลงที่ร้องร่วมกับศิลปินรุ่นพี่ เพลงช้าและเพลงเร็ว ข้อพิสูจน์ความนิยมที่ยั่งยืน การที่เพลงเก่าของเธอยังคงมียอดเข้าชมสูงในระดับล้านวิว พิสูจน์ให้เห็นว่าผลงานของเธอสามารถยืนระยะได้ ยอดวิวไม่โกหก คนดูไม่โกหก และนี่คือเครื่องชี้วัดว่าความสำเร็จของเธอมาจากผลงาน ไม่ใช่เพียงกระแสจากรายการโทรทัศน์ รายการเพลงที่มียอดเข้าชมเกิน หนึ่ง ล้านวิว นอนฟังเครื่องไฟ หนึ่งในเพลงเริ่มต้นที่ทำให้คนจดจำเสียงของเธอได้ สาวเพชรบุรี แสดงตัวตนและกลิ่นอายลูกทุ่งคลาสสิกอย่างชัดเจน ฝากเพลงถึงใหญ่ ถ่ายทอดความผูกพันในครอบครัวได้อย่างจริงใจและอบอุ่น จีบรักหรือจีบหลอก บทเพลงสำคัญที่แสดงถึงความสามารถของเธอ คนแบกรัก ร้องร่วมกับแจ็คธนพล ได้รับคำชมด้านการส่งพลังและอารมณ์ ดอกหญ้าในป่าปูน เพลงช้าที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ลึกซึ้ง ใจสารภาพ เพลงที่ทำให้คนยอมรับว่าน้ำเสียงของเธอมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คลื่น แสดงถึงพัฒนาการในการควบคุมเสียงและการถ่ายทอดอารมณ์ที่นิ่งขึ้น เพลงใหม่และยุทธศาสตร์ด้านคุณภาพ นอกเหนือจากการต่อยอดความสำเร็จจากเพลงที่เคยสร้างชื่อ ต้นข้าวกำลังจะเปิดตัวผลงานเพลง original ของตัวเอง ซึ่งสะท้อนถึงการเติบโตในฐานะศิลปิน และการวางยุทธศาสตร์ที่มุ่งเน้นคุณภาพเป็นหัวใจสำคัญ ผลงานเพลงใหม่สองเพลงได้แก่ จากใจต้นข้าว เพลงช้า และชอบเพลงลูกทุ่ง เพลงเร็ว ซึ่งสะท้อนถึงตัวตนและความรักในดนตรีลูกทุ่งอย่างแท้จริง การตัดสินใจเลื่อนการปล่อยมิวสิกวิดีโอออกไปเพื่อปรับปรุงคุณภาพให้ดีที่สุด ภายใต้การดูแลของหยาหนี แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นคุณภาพ และความยั่งยืนมากกว่าการแข่งขันด้านเวลา โดยสรุป ต้นข้าวสุปรียาคือศิลปินที่ผสมผสานการอนุรักษ์มรดกเพลงลูกทุ่ง เข้ากับความสามารถในการสร้างผลงานที่ครองใจผู้ฟังในยุคปัจจุบัน และกำลังก้าวสู่การเป็นศิลปินคนสำคัญของวงการอย่างมั่นคง ทิศทางในอนาคต ต้นข้าวสุปรียาไม่ใช่ศิลปินหน้าใหม่ที่กำลังเริ่มต้นจากศูนย์ แต่เป็นศิลปินที่มีฐานความสำเร็จที่แข็งแกร่ง และกำลังต่อยอดจากสิ่งที่สร้างมา ทั้งฐานแฟนคลับจากเวทีประกวด และความเชื่อมั่นจากผลงานที่มียอดเข้าชมเป็นล้านวิว ความสำเร็จที่มาจากผลงาน ตัวตนของเธอในวงการถูกจดจำเพราะผลงานยังหายใจอยู่ ไม่ใช่เพราะข่าวหรือกระแส การที่เพลงเก่าของเธอยังคงได้รับความนิยม ในขณะที่เพลงใหม่กำลังถูกสร้างสรรค์อย่างประนีประนอม เป็นภาพสะท้อนของศิลปินที่เติบโตอย่างมั่นคง แนวโน้มในอนาคต ด้วยแนวทางการทำงานที่มุ่งเน้นคุณภาพและความจริงใจต่อแนวเพลงลูกทุ่ง ประกอบกับฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น เป็นที่คาดการณ์ว่าเมื่อผลงานใหม่ทั้งสองเพลงถูกปล่อยออกมาในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ที่สุด จะได้รับการตอบรับที่ดี และคำว่าล้านวิว อาจไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นผลลัพธ์ที่ตามมาเองได้ บทสรุปสุดท้าย วงการเพลงลูกทุ่งยังคงต้องจับตามองศิลปินที่ชื่อว่าต้นข้าวสุปรียาในระยะยาว เพราะเส้นทางของเธอยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ เธอได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นศิลปินที่มีความอดทน มุ่งมั่น และไม่ทิ้งหัวใจของตัวเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้เดินทางบนถนนสายดนตรีไปได้อย่างยาวไกลและยั่งยืน ข่าวริมคลอง